โยก็สวัสดีท่านทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาเล่นระบบ map ที่มีชื่อว่า Wasabi Please คลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนทุกคนหาดาบกันนะ ซึ่งบอกเลยนะว่าผมไม่แน่ใจว่าดาบผมหาเนี่ยมันครบทุกอย่างในเกมหรือเปล่าว่าดาบเกมนี้เนี่ยโคตรเยอะนะ เยอะกว่าผลปีศาจผลปีศาจมีแค่มา3ผลเองมั้งนะ <laughs> ซึ่งเกมเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าเกมเนี่ยเขาไม่ค่อยเน้นผลปีศาจเท่าไหร่ถึงมันจะเป็นเกม One Piece ก็ตามแต่ว่า map นี้เนี่ยเหมือนจะเน้นไปทางด้านดาบ ซึ่งดาบโคตรเยอะนะ โอเคครับแล้วก็เริ่มที่ดาบแรกที่ผมถือตอนนี้เลยแล้วกันก็คือโยรุจิ๋วอันนี้นะฮะวิธีการหาโยรุจิ๋วผมให้ทุกคนมาตรงนี้นะผมนะ หันหน้าไปประมาณทางซ้ายของเกาะแรกนะครับแล้วก็ตรงไปนะ ตรงไปฝั่งนี้เลยนะครับหันขวานิดนึงนะครับ นี่ครับไปอยู่ข้างหน้าเลยนะ ไปเลย ถ้าจำไม่ผิดราคาอยู่ประมาณสัก40กว่าล้านไหม45ล้านอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยว อยู่ข้างหลังนะครับตรงเนี้ย เอ้ยมันโดดไม่ค่อยขึ้นว่ะเกมเชี่ยนี่ โอเคนะครับก็นะครับขายอยู่ตรงนี้นะผมโยรุจิ๋วนะ ก็ราคาอยู่ที่ หน่วย10ร้อย แสน ล้าน10ล้าน45ล้านนะครับผมโยรุจิ๋วอันนี้นะอ่ะ อันนี้เป็นการตีธรรมดานะผม ประมาณนี้นะ ถ้าดูหน้าเนี่ยมันก็ดูดีนะถ้าดูหลังก็แบบ มันก็ ได้อยู่นะได้อยู่นะครับต่อไปนะผมเราลอง skill แล้วกันนะผม skill Z นะผม จะเป็นการปล่อยคลื่นไปนะ damage เนี่ยประมาณ อะไรเนี่ย หนึ่งไม่ทันหรอนะเอ๊ะมาตัวนี้ เดี๋ยวนะถ้าเราลองกับตัวนี้อะ damage มันเท่ากันปะวะ ลองดูสิ ชวบ damage เท่าไหร่วะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับดูไม่ทันนะฮะ ประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณแสนกว่าๆไหมตัวนี้ผมตีธรรมดานะครับก็ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 20,000ไหมประมาณ 20,000ใช่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะโอเคครับมาดาบต่อไปนะก็คือดาบเริ่มต้นเลยนะนั่นก็คือดาบเล่มนี้นั่นเองนะฮะ ซื้อเลยนะครับผม เราก็จะได้มาแล้วนะครับใช้เลยนะใช้เสร็จแล้วก็ reset ตัวรอบนึงนะเพราะว่าดาบมันจะ bug ไม่มี damage นะ ซึ่งดาบเกมนี้เนี่ยเราซื้อดาบทุกคนดาบเก่าเราก็จะหายด้วยนะครับนอกจากคุณจะซื้อแบบถาวรนะผมนี่ครับเป็นดาบไม้ไมค์คราฟแบบนี้นะผม ไม่มี skill นะครับมีแต่ตีธรรมดานะ damage 900นะครับ900กับอีก1นะครับ <laughs> ใหญ่บอลหรือว่า900กับอีก1ก็ดาบมีมันนี่ดาบไมค์คราฟไม้นะอ่ะต่อไปเป็นดาบไมค์คราฟแบบว่าเวอร์ชันเพชรนะผมดาบเพชรนั่นเองนะก็มาข้างหลังเกาะแรกเลยนะครับมาที่เกาะแมวนะ อยู่ข้างหลังนี่เลยนะผม ราคาอยู่ที่ 90,000นะครับเท่าวะ90,000นะครับซื้อเลยนะผม นี่ครับ ได้มาแล้วนะผมใช้เลยไอ้น้อง โอเคครับเราก็ได้มาแล้วผมดาบ diamond นะฮะแต่มันถือ what the fuck มันถืออย่างนี้เนี่ย <laughs> ทำไมมันถือแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ทำไมดาบมันถืออย่างนี้เนี่ยแปลกๆนะแปลกๆผม bug ไปเนี่ยไม่แน่ใจว่า bug หรือเปล่าแต่มันถืออย่างนี้ไว้เนี่ยไม่ใช่มันเถอะนะครับอ่ะนะครับดาบก็ไม่มี skill เช่นเคยนะครับ ก็มีแต่ตีธรรมดานะตีธรรมดาเท่าไหร่เอาเว้ย โอ้ประมาณเท่าเดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> ดาบมันตีไม่โดนนะครับ <laughs> เอ๊ะว่าพอมึงถืออย่างนี้มึงตีไม่โดนเนี่ยไอเวนนะ ตี ไม่โดนนะครับประมาณ 5,000 นะผมดาบประมาณ 5,000 damage นะอ่ะต่อไปนะครับผมต่อไปเรามาอยู่ใกล้ๆแล้วกันนั่นคือเคียวนี่เองนะนี่เคียวอยู่นี้เลยผมเป็นกอเห็ดนะครับ อันนี้เป็นเคียวนะผม ก็ราคาสุ่มอยู่ที่ 100,000 หรือเปล่า100 10 ร้อยอ๋อล้านหนึ่งไม่แสนหนึ่งค่าสุ่มล้านหนึ่งนะครับหรือใครจะซื้อถาวรก็ซื้อได้เลยถาวรนะผมแต่ว่าเราสุ่มแล้วกันนะ พอดวงเราค่อนข้างดีเลย หรือเปล่าวะ <laughs> อ๋อเรียกคนได้มาแล้วนะ เคียวนะครับผม ใช้เลย นี่ครับอันนี้ก็เป็นเคียวนะครับผมซึ่งก็ไม่มี skill นะครับผม มีแต่ตีธรรมดานะ ก็นะเดี๋ยวลอง damage ดูแล้วกันนะว่าตีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เคียวเนี่ยผมก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็น แบบว่าสามารถไปเสกบอสตัวอื่นได้เดี๋ยวให้ว่ากันละกันนะผมนะอ่ะนี่ damage นะผม What the fuck Wait อ๋อ <laughs> hitbox ดาบมันกากจังวะพี่ชาย <laughs> เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ตีเลยประมาณ 39,000นะผมสำหรับเคียวนะแล้วก็ไม่ตายโอเคถึงว่าไม่ตายนะผม จุ๊บ damage ประมาณ 39,000นะผม โอเคครับแล้วก็ไปดาบต่อไปละกันนะฮะก็ดาบต่อไปนะก็ผมเอาเป็นเกาะใกล้ๆละกันนะก็คือดาบฟอเรนนะฮะ แนวมาตรงนี้เลยผม ก็ถ้ามาจากเกาะแล้วก็หันซ้ายไม่ใช่หันขวามานิดนึงนะก็เจอเกาะนี้แล้วนะครับ ก็ต้องทำการไปซื้อ orb ก่อนนะผมซึ่ง orb ก็จะซื้อได้จากตรงนี้นะราคาอยู่ประมาณ200,000เดี๋ยว 2.5 ล้านป่ะ2.5 ล้านนะผม 2.5 ล้านนะแล้วก็ได้ orb มาแล้วนะครับแล้วเราก็ orb เนี่ยมาเสกตรงนี้นะผมหรือว่าจะซื้อถาวรเลยก็ได้นะแต่ฟอร์เรนนะครับ หาจิ้มเข้าไปเลยนะผมจิ้มเข้าไปนะครับเนี่ยบอสก็จะเกิดแล้วนะเดี๋ยวขอ เกาะมีจุด save ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ จุด save จุด save ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าตะกูตายกูก็เดินไกลแค่นั้นแหละนะ <laughs> โอเคจะมันเหนื่อยนะผมมาโอ้นี่ครับทุกคน drop แล้วนะครับดาบฟอเรนนะครับผมใช้เลย นี่ครับดาบฟเลนก็มีประมาณนี้นะครับผมนี่นะก็มี skill ด้วยนะครับอันนี้เป็นการตีธรรมดานะซึ่ง ไม่มี monster ให้ลองนะครับเดี๋ยวนะหามอนแป๊บนะผมคงก็ต้องกลับไปกรอบแมวเดี๋ยวไหนก็ได้แล้ว อย่าลืม reset ตัวนะครับเวลาดาบใหม่ๆมาเพราะครั้งนี้มันอาจจะ bug ไม่มี damage นะต้องรีตัวด้วยนะครับ โอเค ไหนลองดูซิฟันเลย damage เท่าไหร่เนี่ย จุ๊บจุ๊บโอ้ระยะตีไกลเนี่ยถือว่าโอเคเลยอะ ว่าแต่ damage เท่าไหร่อะ ตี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 เอาเฮ้ย19,000เหรอ น่าจะประมาณ19,000นะช่างมันเถอะอะมาที่ skill แล้วกันนะ skill Z เชี่ยฝูเหลงจงเชงเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอย่างงี้ลำได้ดิเชี่ยลำเล่นก็เจ๋งดิเห็นนะ เป็นลองกับแชงคูดีกว่าว่ามันอยู่กับที่อะนะ เฮียลำได้ด้วยว่ะโคตรเท่อันนี้ผมเพิ่งได้เหมือนกันนะเพราะว่าดาบเกมนี้คือเราต้องหาแบบว่า คือผมไม่เติมนะครับคือว่าต้องหาแบบสดๆอย่างนี้เลยนะหาแล้วทิ้งหาแล้วทิ้งแล้วก็ใช้หาทิ้งแล้วก็ใช้เลยนะครับ <laughs> บางดาบเนี่ยผมก็ยังไม่เคยใช้เลยเช่นไอเนี้ยคือผมยังไม่เคยใช้เลยนะผมดาบฟอเรนนะ ยังไม่เคยใช้เลยนะครับอันนี้เป็นการใช้ครั้งแรกเลยเนี่ย เชื่อ เดี๋ยวโอเคไหนลองดูซิไอ้น้องเฮ้ยปาดอกเลยลำมาแล้วพี่ลำไงแล้วพี่ลำไงโอ้ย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 โดฮาคิราชันเชี่ยอ่ะมาที่ QX นะผม ขึ้นดาบ พี่อะไรเนี่ย <laughs> พี่อะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ในกิวนี่เท่นะในกิวแซดเนี่ยปัดดอกเลยแทงนี่ไงลำไงลำไงแล้วกูลำไงแล้วกูลำไงแล้วกูลำไงเชี่ยโคตรเท่ เฮ้ยดาบไม่เท่เดี๋ยวกูไม่อยากเปลี่ยนแล้วว่ะ <laughs> กูไม่อยากเปลี่ยนดาบนี้แล้วว่ะดาบไม่เท่ลำเลย โอ้เดินติดไปลำเลยเอาดอกหายไปแล้วตายแล้วกู โอเคนะครับก็ต่อไปเราเอาเป็นบอสเลยละกันอยู่ใกล้ๆนะนั่นก็คือบอสชูซุยนะครับผมตัวนี้เลยบอสโซโลนะฮะเดี๋ยว ก่อนนี้ไม่มีจุด save เลยเนี่ยแป๊บนึงนะ หาจุด save แป๊บนะผม ไม่อยากเดินไกลปวดขาไอ้น้อง เกาะนี้เอ้ยยังไงมีจุด save อยู่ save เลย มาลองใช้ดาบฟอเรนดิ เอาไปสู้กับโซโล เอาว่ะเอาว่ะอาจจะตึงอาจจะตึงเดี๋ยวโดน what the fuck โดนตีไหมเนี่ยแก ตัวเองคอกตีแรงจังวะไม่ใช่แล้ว ฟันเลยโอ้โห ชาติไหนตายนี่พี่ชาย ชาติไหนเอาล่ะทุกคนแล้วก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับซูซุยนะครับผมก็นะฮะก็ต้องใช้ ID พี่โมไอมาช่วยตีเพราะว่า ID พี่นาหล่อมันกระจอกนะครับผมก็ตีบอสว่าจะตายก็ชาติกว่าๆเลยนะเลยต้องเอาแบบว่าเอา ID พี่โมไอมาช่วยนะอ่ะก็เอาไปเพื่อรูปหล่อ เอาไปนี่ได้มาแล้วผมแม่ ยืนอยู่เฉยก็ได้ของฟรีไอ้น้องนะก็ใช้เลยผม ใช้เลยนะนะครับได้มาแล้วดาบซูซุยนะครับโอเคนะครับก็ดาบซูซุยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี skill ด้วยนะอันนี้เป็นการตีธรรมดานะครับผม นี่ครับ ไอ้ลองตีบอสดูนะ ตีกูวะอย่า ตีบอลไม่โดนแต่บอลตีกูโดนคืออะไรวะ อ๋อใช่ลืม reset นะฮะ ลืมไปว่าเวลาได้ดาบมาต้อง reset นะครับ101รอบนะเพราะว่ามันจะ bug ไม่มี damage แบบเมื่อกี้นะต้อง reset ก่อนนะอย่างละรอบหนึ่งนะครับ โอเค มาลองกับ monster นี้ก็ได้นะครับ นะครับ damage ประมาณ39,000นะผม ไปไหนจะไปไหน นะครับต่อไป skill Z นะครับนี่ครับพุ่งไปฟันซึ่งก็ไม่มี damage นะครับหรือคุณผู้ชมก็ไม่รู้นะผม <laughs> อาจจะว่าวนะโอเคไม่มี damage นะครับต่อไป skill X นะผม เป็นการปล่อยคลื่นอู้ damage 999เลยนะแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะผมรับไม่ทันนะแต่ก็น่าจะค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับแบบดาบซุยๆนะผมต่อไปนะฮะก็ ไปทำการผมหาค้อนเลยละกันนะเอ๊ะค้อนเนี่ยหาค้อนเลยก็ได้นะ ซึ่งก่อนจะมี2อย่างเลยก็คือมีขวานผมมีขวานกับค้อนนะซึ่ง หาค้อนก่อนแล้วกันนะน่าจะง่ายกว่านะหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะเอาค้อนก่อนได้ครับอยู่ใกล้ๆดี นะครับก็จัดเลยแล้วกันนะ ตีเลยนะผม ปับปับปับโอ้ยโอเคเราเป็นคนเข้าใกล้สินะ What the มึง drop ยากจังวะนะครับก็เนี่ยมัน drop ยากจนผมต้องเปิด auto เลยนะแม่งกว่าจะ drop นะ drop ไปแล้วนะผมก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ทำการวิ่งไปเก็บแบบรวดเร็วนะครับ จะหลบเลยแล้วก็ใช้เลยนะครับเดี๋ยวตายนะผม <laughs> มันตีแรงนะครับนะครับแล้วก็ได้ค้อนมาแล้วนะครับผมค้อนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำการตีธรรมดา1ทีนะครับผม จะเป็นการแปลงร่างแบบนี้เลยนะแล้วก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็ทำการลองตีเลยแล้วกันนะ นะครับ damage ก็ประมาณ 5,000 นะครับ <laughs> โอเคใหม่เรามาลองตีธรรมดาละกันนะว่าจะเท่าไหร่นะผมเมื่อกี้ skill 5,000 ใช่ไหมเราลองตีธรรมดาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับ ตีธรรมดาอยู่ที่6,000 หรือเปล่า 60,000 นะ อ๋อ 60,000 นะครับหรือว่า มองเลขไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวนะ แล้วมึงจะมาเกาหัวกูทำไมเนี่ยไอ้ชิบหาย ประมาณ 60,000 นะครับน่าจะใช่นะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะแม่งตัวเลขไวจัดนะสายตาผมก็ยิ่งไม่ค่อยดีด้วยนะโอเคนะก็ค้อนก็เป็นประมาณนี้นะความเก่งก็คือมันจะมี หัวชิบะให้นะซึ่งมันจะเพิ่มเลือดมาจำนวนหนึ่งนะก็ค่อนข้างดูดีเลยนะต่อไปก็นะครับเดี๋ยวต่อไปนะก็เป็นขวานนะผมซึ่งขวานก็ drop ตรงนี้เลยนะครับอยู่ข้างหลังตรง จรวดนะครับเนี่ยผมราคาส่งอยู่ที่ น่าจะมา 2.5 ล้านมั้ง ใช่ไหมหน่วย10ร้อย แสนล้าน2.5 ล้านนะปุ่มเลยละกันนะไอ้น้องเกลือนะครับผมนี่ก็เกลือนะฮะ อันนี้ก็เกลือนะเช่นเคยนะผม อันนี้เอ้ยอ๋อไม่เกลือแล้วนะผม <laughs> อ่ะนี่ครับ เมื่อกี้เหมือนน่าจะกด double ไปแล้วนะแต่ว่ามันการบริจาคให้เกมไปแล้วกันไอ้น้องนะครับประมาณนี้ผมสำหรับขวานนะใช้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะผมขวานนะผม นี่ครับตีธรรมดาเดี๋ยวอย่าลืม reset ตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่มี damage นะ ไม่รีกโอเค โอเคมาแล้วก็มาลองดูกันเลยละกันนะฮะทุกคน ช่วยครับ slow life เลย ครับสีธรรมดา อยู่ที่ประมาณ 35,000 นะผม 35,000 กับอีก1นะครับ ต่อไปผม skill Z นะ เป็นการปล่อยดวงจันทร์ไปนะครับ ต่อไป skill X นะผม เป็นการปล่อยจรวดนะผม อะไรวะน่ะ <laughs> แค่นี้โอเค แค่นี้แหละนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นดาบไฟนั่นเองนะ วิธีการหาดาบไฟก็ให้ไปที่เกาะแบ็กมาข้างหลังเกาะแรกก็คือเกาะนี้เลยนะครับผม แล้วก็เกาะนี้เนี่ยก็มีอยู่มา2เล่มนะ ดาบเนาะก็จะมีดาบไฟ เห็นเขาบอกว่าเป็นดาบไฟ V1 กับดาบไฟ V2 ซึ่งดาบไฟ V2 เดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะ เพราะว่าราคาแม่งสูงมากนะ เดี๋ยวอันนี้ก็มาลองดาบไฟ V1 ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคุยกับตัวนี้นะครับ เอ้ยกดคุยกับต้นไม้นี่ผม แล้วก็จะพาว้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาต้นไม้แดงนี้ครับ แล้วก็ทำการกดซื้อไปเลยก็ราคาที่2ล้านผมสำหรับดาบไฟ V1 นะฮะ เนี่ยผม ใช้เลยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผม ตีธรรมดานะฮะ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีจุด save หรือเปล่านะครับ เจาะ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  เจาะเจาะโอ โอเคโอเคเราไม่ควรลองกับ monster ที่อยู่ตรงนี้นะเราควรลองกับเกาะแรกเกาะแรกก็สอบทรายเลยนะ จุดทดลองเนี่ยผมอ่ะลองที่ skill แล้วกันนะ skill แรกผมเอ้ยไม่ใช่ skill แรกตีธรรมดานะ ประมาณ 19,000 นะผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ตีไวนะครับ โอเคไป skill Z นะครับ อะไรวะ skill Z เป็นควันนะผมเหมือนจะเป็นควันนะ เจาะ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  อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็ตามเช่นเคยนะผมนะบอสตัวนี้ก็นะครับ ต่อไปก็เนี่ยเป็นดาบใหญ่นะเอาการ drop 30% เก็บก่อนจุ๊บโอ้ยหลบเลยหลบเลยนะครับหลบเลยแล้วก็เก็บแล้วผม แล้วก็เอาไปให้พี่หน้าหล่อนะไอ้น้องนะครับ ก็บอกเลยนะว่าแม่ถ้าไม่มีพี่โมอายเนี่ยคลิปนี้คงจะทำไม่ได้นะเพราะว่าบอสเนี่ยมันค่อนข้างเก่งแล้วก็ถึกมากๆนะครับ <laughs> คือดาบมันโกงนะดาบนี้นะผมดาบมันโกงนะแต่แล้วค่อยไว้หลังแล้วกันนะดาบมันโกง ครับอ่ะ เอาของมาให้นะครับ เอาไปเลยครับจาน เอาไปแล้วกูก็ออกเกมนะครับผมนะครับผม มารีวิวดาบใหญ่เลยละกันนะครับ ไม่รู้ว่าดาบมาไหนอยู่ดีก็ได้มางงๆนะครับดีไหม แม่ อยู่ดีก็มีคนมาเอาให้นะก็บอกเลยว่าไม่ต้องตีเองด้วยนะครับโคตรเชลนะครับไม่ใช่อะไรวะเนี่ยก็นะครับดาบก็มีมานี่ผมคือ ก็ดาบใหญ่นะครับ ดาบใหญ่แบบดาบใหญ่จริงๆอ่ะใหญ่แบบใหญ่ถ้าแต่ตรงถือโคตรเล็กนะ <laughs> ก็สมชื่อมานะครับโอเคดาบไม่มี skill นะครับมีแต่ดาบนะผมใช่แล้วก็ตีธรรมดานะผม ตีธรรมดาประมาณ 20,000 หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ประมาณ 20,000 นะครับ โอเคนะครับผมต่อไปนะฮะเราก็จะไปทำดาบนะเป็นดาบ ไอติมนะครับมันคือดาบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่ามันคือดาบหรือเปล่านะแต่ว่านะครับก็ถือว่าเป็นการ ต่อไปก็เป็นดาบไอติมนะครับไม่รู้ว่ามันคือดาบหรือเปล่าว่ามันฟันไม่ได้นะไม่มีแต่ skill นะผมนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือดาบหรือเปล่าแต่ว่า สอนทำแล้วกันนะเพราะว่ามันก็ทำไม่ยากหรอกนะครับทำการมาทำนี่ก่อนนะ ทำการตีฟอเรนนะครับแล้วก็เอากล่องฟอเรนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับให้เรามาตีผมเอากล่องฟอเรนก่อนนะ โอเคนะครับก็หลังจากที่เราตีฟอเรนแล้วก็ drop อันนี้มานะครับก็เอาดาบฟอเรนไม่เอากล่องฟอเรนนะครับออกมานะแล้วก็แหย่เข้าไปเลยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยใส่กล่องฟอเรนเสร็จแล้วครับนี่ครับมันก็จะมีเกาะผุดขึ้นมาเกาะหนึ่งนะก็เป็นเกาะนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็นะผมทำการนะฮะ ไปเลยนะครับผม ทำการซื้อได้เลยนะครับก็ใช้ตังค์ที่5อุ้ย ตังไม่พอนะ <laughs> ตังกูไม่พอนะครับสำหรับต่อไปเป็นมีดนะเป็นมีดแบบมีดเล็กๆอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่ามีดสีแดง <laughs> ผมไม่รู้นะ ก็นะครับอย่างแรกนะให้ทุกคนเอามาตรงนี้นะครับ มาที่เกาะ เคียวนะครับ แล้วก็ให้เรามาสุ่มเคียวนะหาเคียวมา1กล่องนะครับ ไม่ drop เกลือ เกลือนะ <laughs> เฮ้ยเกลือนะผมอันนี้ก็เกลือ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยน้องพี่ไม่มีตังค์อยู่น้องนะ <laughs> โอเคครับหลังจากได้กล่องมาเนี่ยทุกคนให้ทุกคนไปที่เกาะข้างหน้านี้เลยนะครับไปเกาะเดียวกับที่ซื้อโยรุจิ๋วเลยนะผมไป let's go นะครับแล้วก็เอานี่มาแหย่ใส่ตรงนี้เลยนะครับแหย่เข้าไปเลยเนี่ยผมเนี่ยแล้วให้เรากลับไปที่เกาะเคียวนะครับ ซึ่งเกาะเคียวเนี่ยทุกคนตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีหินนะครับแต่ว่านี่เนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยทำการเอาเนี่ยไปใส่ออฟแล้วใช่ไหมครับนี่ครับมันก็จะมีหินโผล่มาตรง ดงอะไรเนี่ยดงข้าวโพดนะครับเนี่ยมันก็จะมีหินโผล่มานะผม นะครับส่วนวิธีการที่จะเสกบอสข้างในนี้นะผมให้ทุกคนนะครับ ไปหาถ้วยรางวัลนะซึ่งถ้วยเนี่ยมันก็จะเกิดทุกๆ30นาทีซึ่ง ผมตอนนี้เทอมนี้เข้ามาแค่7นาทีก็ยังไม่เกิดนะครับ ถ้าเราได้ถ้วยเนี่ยคนก็เอาถ้วยมาเสกตรงนี้นะผมมันก็จะมีบอสเกิดนะตีบอสเสร็จเนี่ยเราก็จะมีโอกาส drop มีดเล็กๆนะผมซึ่งผมไม่มีนะครับ <laughs> กูไม่มีนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าค่อยรีวิวแล้วกันนะครับโอเค คลิปเหมือนจะมีแค่นี้นะมั้งหลับดาบนะครับไม่ได้วะ ไม่ได้วะ <laughs> โอ้ยอัดคลิปมาจะมองกว่าสมองเบลอแล้วลืมได้เลยนะ มีดาบอะไรที่ผมยัง ไม่ลองดีวะ ดาบ ครบยังวะ อ๋อใช่เหมือนจะยังนะ เราลืมดาบมหากาพย์ได้ยังไงใช่ไหมแป๊บนึงเปลี่ยน ID แป๊บ มาทุกคนเราสอนหาดาบเนี่ยมาเยอะแล้วแต่ว่าเราเกือบจะลืมดาบ นี่แล้วผมนี่เป็นดาบไฟ V2 นะลืมไม่ได้ไงไม่รู้เมื่อกี้นะผมเนี่ยผมซึ่งดาบนี้เป็นดาบที่น่าจะแรงสุดในเกมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมหาสุดแรงได้เท่านี้นะครับนะอาจจะมีดาบอื่นๆผมไม่รู้นะโอเคมาเราลองที่ skill ก่อนละกันลองที่ตีธรรมดาก่อนละกันนะที่ธรรมดาผมอยู่ที่ ประมาณ 79,000นะผม skill Z นะเป็นคลื่นนะผมสามารถกดได้รัวนะครับประมาณนี้ผมสแปมได้เลยนะเห็นไหม โคตรดีนะผมต่อไป skill X นะครับ skill นี้โคตรแรงนะครับ ดีโอ้โห แรงจะจัดนะลองไปตีช้างดูว่าจะแรงแค่ไหนเชียวนะผม ช้างเลือดอยู่ที่ประมาณ1 ล้านนะครับลองตีเลยนะผม เชี่ยโอ้ทีเดียวตายเลยนะ โดน skill X ทีเดียวตายเลยแม่งโคตรแรงนะส่วนวิธีการหาเจ้าดาบใหญ่เล่มนี้ก็ให้เรามาที่เกาะแบ็กมานะครับผม แล้วเราก็ไปคุยกับต้นไม้สีแดงเหมือนเคยนะ เข้าไปคุยมาเลยครับผม แล้วเราให้ทำการกระโดดมาข้างนอกก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็มาทางซ้ายมือนะ วิ่งไปเลยนะครับผม เอ๊ะซ้ายหรือขวาวะซ้ายเหรอมั้ง น่าจะฝั่งซ้ายนะ นี่ครับผมมานี่นะครับก็เจอเป็นต้นไม้สีทองนะครับราคาดาบอยู่ที่3 ล้าน 300 ล้านนะผม300 ล้าน350 ล้าน <laughs> กูลืมเหี้ยครูคนนี้กำหมัดแล้วไว้เหี้ยแค่อะไรตอนเนี้ย <laughs> ราคาที่350 ล้านนะผมก็หรือว่าจะเติมเป็น Robux ก็ได้ก็ที่199 Robux นะครับผมเป็นดาบไฟ V2 อันนี้เลยนะฮะโอเคนะครับในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันนะใครชอบฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยนะครับถ้าผมลืมดาบเล่มไหนไปก็บอกกันได้นะครับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุกูไอ้น้องรัก